การเยียวยาจักระหัวใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในกระบวนการของการตื่นรู้และการเลื่อนระดับจิตวิญญาณของพวกคุณ และเป็นความสำคัญที่จะทำให้พวกคุณต้องได้รับความเจ็บปวดมากที่สุดอีกด้วย เพราะกระบวนการของการเยียวยาจักระหัวใจนั้น มันคือการเจาะลึกลงไปจนถึงที่สุดของบาดแผลที่ทำให้จิตวิญญาณของพวกคุณเจ็บปวดที่สุด ซึ่งไม่ใช่ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในภพชาตินี้ แต่มันเป็นความเจ็บปวดครั้งแรกที่ก่อตัวมาจากยุคแรกๆที่พวกคุณลงมาเกิด และเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่จิตวิญญาณของพวกคุณยังเยาว์วัยอยู่ และความเจ็บปวดที่สุดในครั้งแรก จากที่หัวใจของพวกคุณถูกทำร้าย ถูกทรยศหักหลัง ที่ยังคงฝังแน่นและติดตามมาโดยตลอดของการมีชีวิตในแต่ละชาติภพนั้น มันจะคอยตามมากำหนดประสบการณ์ชีวิตของพวกคุณในทุกภพชาติ ด้วยการสร้างจุดดึงดูด หรือส่งแรงสั่นสะเทือน และคอยดึงรูปแบบของประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกับอดีตแต่เก่าก่อน มาให้พวกคุณอย่างไม่สิ้นสุด ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่พวกคุณจะหมดเรี่ยวหมดแรงกับการเล่นในธีมเดิมๆอย่างไม่จบไม่สิ้น และนี่คือสาเหตุที่ทำให้พวกคุณพยายามหลบเลี่ยงกับการตื่นรู้ เพราะพวกคุณจะคอยหาทางแยกตัวออกมา เพื่อที่จะหนีเหตุการณ์เหล่านั้นไป ดังนั้นก่อนที่พวกคุณจะมีความคิดที่จะเยียวยาจักระหัวใจของพวกคุณละก็ ขอให้ลองตรวจสอบดูก่อนว่า พวกคุณได้พบสัญญาณที่บ่งบอกว่าจักระหัวใจของพวกคุณได้ถูกปิดกั้นหรือไม่ ดังต่อไปนี้ สิ่งบ่งบอกว่าจักระหัวใจของพวกคุณบกพร่องหรือถูกปิดกั้น มีความรู้สึกไม่แยแสกับความรัก และในสัมพันธภาพใดๆ รู้สึกผิดหวัง ท้อแท้ หรือสิ้นหวังกับความรัก ยังคงรู้สึกเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ที่ได้จบไปนานแล้ว โหยหาใครบางคนที่พวกคุณไม่มีหรือไม่ได้พบ มีความรู้สึกว่าตัวเองเข้ากับคนอื่นไม่ได้ รู้สึกไม่ไว้วางใจใครแม้กระทั่งตัวเอง ปวดแสบปวดร้อน เจ็บแปลบ หรือรู้สึกเสียดที่หน้าอก หัวใจ ปอด หรือหลังส่วนบน แสดงว่าจักระหัวใจเสียหายมาก มีภาวะแทรกซ้อนต่อสุขภาพโดยรวม ที่กำเริบจากภายในบริเวณหน้าอก หัวใจ ปอด หรือหลังส่วนบน เช่นมีอาการติดเชื้อที่หน้าอก มีอาการหัวใจวายหรือปวดหลัง รู้สึกหรือมีความเชื่อว่าความรักนั้นเป็นเรื่องของความเจ็บปวด หรือเชื่อว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่ชีวิตควรจะมี รู้สึกตัวเองอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนโลกใบนี้ วิ่งหนี แยกตัว ตัดสัมพันธภาพหรือตัดการเชื่อมต่อในความสัมพันธ์ ไม่สามารถรวมตัวกับทวินเฟลมหรือโซเมทของพวกคุณได้ ส่วนวิธีการเยียวยาจักระหัวใจที่บกพร่องหรือถูกปิดกั้นนั้น มีหลักใหญ่อยู่สองวิธี ที่พวกคุณสามารถทำได้คือ หนึ่ง ยินยอมให้จักรวาลสร้างประสบการณ์ที่เจ็บปวดเหล่านี้ให้เกิดขึ้นทั้งชั่วชีวิตในภพชาตินี้และภพชาติต่อๆไปเรื่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าพวกคุณจะเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ หรือ สอง มุ่งมั่นในการเยียวยาหัวใจที่แตกสลายของพวกคุณในภพชาตินี้ ด้วยการปลดล็อกจักระหัวใจของพวกคุณด้วยตัวพวกคุณเอง โดยการเปลี่ยนจุดดึงดูดของพวกคุณใหม่ ซึ่งหากพวกคุณสามารถปฏิบัติต่อตนเองได้ด้วยวิธีการที่อ่อนโยนก็ย่อมส่งผลดีให้กับชีวิตของพวกคุณ จากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเมื่อจักระหัวใจของพวกคุณได้รับการเยียวยาอย่างสมบูรณ์แบบ ที่ทำให้พวกคุณเกิดความชัดเจนในความจริงอันบริสุทธิ์ รวมถึงได้หมดสิ้นซึ่งความเจ็บปวดแล้วล่ะก็ ความรักของจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ก็จะสามารถหลั่งไหลผ่านตัวพวกคุณไปได้อย่างเปิดเผยและสง่างาม เพื่อนำพาความรักและความจริงใจให้ปรากฏขึ้นในชีวิตของพวกคุณ โดยไม่มีเงื่อนไข